อ่านตรงนี้นิดนึง อ้าวการ วันนี้เราไม่ต้องจดช่วยครูอ่านก็พอการป้องกันตนเองจากสารอันตรายใกล้ตัวเราจะป้องกันได้ยังไงบ้างข้อหนึ่ง เอาข้อหนึ่งอ่านค่ะ
ไม่ใส่ผงชูรส
เอกสิทธิ์อ่านคนเดียวอีกแล้ว
ไม่ใส่ผงชูรสในอาหารมากเกินไป
ไม่ใส่ผงชูรสในอาหารมากเกินไปโทษเป็นยังไงเราก็พูดไปแล้วนะคะเอาสอง
ควรเลือกทานอาหารที่ใช้สีผสมอาหารที่มาจากธรรมชาติ
ควร ใช่แล้วค่ะควรเลือกทานอาหารที่ใช้สีผสมอาหารที่มาจากธรรมชาติหรือสีที่เขาไว้สำหรับผสมอาหารจริงๆนะคะ ต่อมาข้อ3ทำยังไงดี
เมื่อแพ้ สารเคมีจากผลิตภัณฑ์ควรหยุดใช้ทันที
บางทีสบู่ที่นักเรียนอาบน้ำแพ้ได้ไหมคะ แพ้ได้ไหมคะ บางคนใช้สบู่อาบน้ำไม่ได้เพราะแพ้น้ำหอมกับสีจากสบู่ถ้านักเรียนอาบน้ำแล้วหลังจากอาบน้ำมีผื่นหรือว่า คันนักเรียนก็ต้องรีบบอกคุณแม่แล้วก็บอกว่าเกิดจากเพราะว่าใช้สบู่ให้รีบหยุดใช้ทันทีนะคะอย่าไปใช้ตามคนอื่นเพราะว่าบางทีผิวหนังหรือว่าร่างกายของคนเราเนี่ยบางทีเราจะแพ้อะไรไม่เหมือนกันนะคะ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยคนเราจะแพ้อะไรแปลกๆเยอะมากเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนสารเคมีมีในสิ่งแวดล้อมมากเราก็อาจจะแพ้อะไรต่างๆได้ ต่อมาข้อ4
ระวังไม่ ให้ผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำสารเคมีเข้าตาจมูกผิวหนังหรือรับประทาน
เราพูดไปแล้วไม่ให้ผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำสารเคมีเข้าตาโดนผิวหนังนะคะหรือรับประทานเข้าไปเพราะมันเป็นอันตราย เอาข้อ5ควร
ควรปิดเตาแก๊ส ให้สนิทหลังใช้เสร็จ
ควรปิดเตาแก๊สให้สนิทหลังใช้เสร็จอันนี้ก็เป็น5ข้อในการป้องกันอันตรายจากสารอันตรายใกล้ตัวเดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ วิธีทำก็คือคำถามถามว่าทำอย่างไรเมื่อแก๊สรั่วคุณครูจะมีคำตอบให้นักเรียนประมาณ8คำตอบซึ่ง8คำตอบนี้ จะมีข้อที่ถูกอยู่ซึ่งจะมีข้ออะไรบ้างจะไม่บอกให้นักเรียนตั้งใจฟังคำตอบดีๆอย่างเช่นทำอย่างไรเมื่อแก๊สรั่ว ถ้านักเรียนคิดว่าข้อ1ถูกนักเรียนก็เขียนเลข1ลงไปในสมุด สามารถตอบได้มากกว่า1ข้อเข้าใจไหมคะ เข้าใจมาดูคำตอบกันอ่านคำถามก่อน
เขียนอย่างไรเมื่อแก๊สรั่ว
ทำอย่างไรเมื่อแก๊สรั่ว เอาข้อ1เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังเลยไม่เปิดไฟหรือจุดไฟเด็ดขาดเพราะอาจเกิดระเบิดได้ ใครคิดว่าข้อนี้ถูกเขียนข้อนี้ลงไปเลยค่ะ ใครจะเอาข้อนี้ ถ้าใครเอาข้อนี้ก็เขียนลงไปสามารถตอบได้มากกว่า1ข้อ ข้อ2เปิดหน้าต่างในห้องครัวเพื่อระบายอากาศ เมื่อแก๊สรั่วเนี่ยเปิดหน้าต่างให้ห้องครัวระบายอากาศไปเลย อ้าวตัวเลือกที่2ผ่านไป ตัวเลือกที่3ปิดหน้าต่างในห้องครัวให้หมดเพื่อไม่ให้แก๊สรั่วออกไปข้างนอก เอาข้อ2เขาให้เปิดข้อ3เขาจะปิด อันไหนดี ใครตอบข้อ3เขียนลงไปเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะสมมติเลือกข้อ1ก็เขียน1จะเลือกข้อ3อีกก็เขียนข้อ3อย่างเงี้ย ต่อไป คำตอบที่4ตรวจดูว่าแก๊สรั่วตรงไหนแล้วพยายามอุดรอยรั่วเอง อ้าวใครจะตอบข้อนี้ มีไหมคะห้ามลอกกันนะคะ ต่อไปตัวเลือกต่อไป ถ้าแก๊สรั่วออกจากห้องครัวแล้วปิดประตูห้องครัวให้สนิทเพื่อไม่ให้แก๊สรั่วไปยังห้องอื่นๆในบ้าน ใครจะตอบข้อนี้ ชนันยูตอบเสร็จหรือยังคะ ตอบแล้วต่อมาตัวเลือกที่6ถ้าแก๊สรั่วโทรศัพท์แจ้งร้านแก๊ส ถ้าแก๊สรั่วนี่รีบโทรไปบอกร้านแก๊สเลยเนี่ยแก๊สรั่วแก๊สรั่ว ใครเลือกข้อ6อ้าวต่อไปตัวเลือกที่7ตัวเลือกที่7ถ้าแก๊สรั่วโทรศัพท์หาคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยค่ะ ทำอะไรไม่ถูกโทรหาพ่อแม่ดีกว่า ใครจะเลือกข้อ7นี้เขียนลงไปเลือกได้มากกว่า1ข้อ อ้าวต่อไปคำตอบสุดท้าย ถ้าแก๊สรั่วขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านพ่อแม่ไม่อยู่บอกเพื่อนบ้านเลยเนี่ยแก๊สบ้านหนูรั่วช่วยด้วยค่ะ อ้าวใครเลือกข้อนี้เขียนลงไปเลย เสร็จแล้วมาเฉลยกันว่าใครจะตอบถูกบ้าง เฉลยถ้าแก๊สรั่ว ข้อแรกควรทำดังนี้คือ เฉลย ถ้าแก๊สรั่ว เฉลยข้อ1ค่ะ ใครถูกบ้าง ไม่เปิดไฟหรือจุดไฟเพราะอาจจะทำให้แก๊สระเบิดหรือว่าไฟไหม้ได้ ใครตอบข้อ1ก็ถูกใครตอบข้อนี้ก็ถูกค่ะข้อ2ใครตอบบ้าง เปิดหน้าต่างให้แก๊สระบายออกไป ต่อมาใครตอบข้อนี้บ้างข้อ7ถูกต้องโทรศัพท์หาคุณพ่อคุณแม่ด่วนเลยค่ะ คำตอบสุดท้ายก็คือข้อ8ใครถูกบ้างขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านทันทีเลยถ้าแก๊สรั่วใครถูกบ้างคะมีถูกข้อ2ข้อ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำ จ้าค่ะ วันนี้ในเรื่องของสารอันตรายใกล้ตัวเราก็เรียนจบไปแล้วในเรื่องของ ชนิดหรือว่าสารเคมีที่อยู่ในบ้านของนักเรียนรวมไปถึงเราก็ได้เรียนในเรื่องการป้องกันอันตรายจากสารเคมีในบ้านไปแล้วก็ขอให้นักเรียนนำกลับไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของครูหมดลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ